ครับตอนนี้ก็ทำการส่งมอบให้กับพี่แม็กซ์แล้วนะครับก็ตะกี้นี้มันเกิดจากไฟดับ
ไฟดับ
อ่า อันนี้ครับยอดยอดที่ได้กันนะครับ อ่าถ้า ถ้าเราเราก็หยุดที่ประมาณเก้าโมงอ่า
เล่นได้สองชั่วโมงเอง
ใช่ใช่
สองชั่วโมง
ครับยังมีกิจกรรมเปิดหมวกกันอีกประมาณ
ประมาณสี่ห้าครั้ง
ประมาณสี่ห้าครั้ง
สลับสับเปลี่ยนของ พี่น้อง
ครับครับก็เพื่อนๆก็ทยอยกันเข้ามานะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันครับครับผม นะครับตอนนี้ต้องยุติไป ก่อนนะครับเพราะว่าเกิดอาการ ใช่ไหมไฟดับ
ไฟดับครับ
ไฟดับ
หม้อฟิวระเบิด
ฟิวระเบิดเกิดจาก
งูเขียว
งูเขียวนะ วันนี้เราก็คงต้อง ตอนนี้ก็รอเราก็รอมาเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วอ่า อ่าตอนนี้ตอนนี้สิบเอ็ดโมงแล้วตอนนี้เราทำ อ่าต้องหยุดหยุดการเปิดหมวกไว้ก่อน
ใช่เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะคะหม้อแปลงระเบิด
เกิดจาก เราต้องหยุดเล่นประมาณเก้า เก้าโมงกว่านิดๆถ้าเกิดก็ได้ประมาณอยู่ที่ แปดพันหนึ่ง นะสำหรับนี้
ยังมีเวลาเหลือตั้งเยอะ
เออยังมีเวลา
ก็ได้แบบสนุกกว่า
เน่เจอสามใบเถาหน่อยงูแม่ค่ะสด
ฉันก็เพียงตะกายไป ก่อนเธอเดินหายไป ในทุกคนมากมาย ที่มีเธอข้างใน เธอยัง เปล่งประกายแสงแรงเสีย ใจ ฉันภาวะ เมื่อหน้าถ้าจะเป็นลม สวัสดีทุกคนนะครับ